สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมรายการนพเก้าสะพานบุญนะครับผมพบกันเช่นเคยนะครับผมออฟจิรเมธครับ
น้องจิ๊บนพเก้าสะพานบุญค่ะ
ครับผมวันนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ณวัดเขาน้ำซับสิทธิวนารามนะครับผมตำบล
ทุ่งสุขาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะค่ะ
ครับผม
ภายในวันที่ 10-18 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะที่วัดเขาน้ำซับสิทธิวนารามนะคะจะมีงานพิธีปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมานะคะเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตได้ค่ะ
ครับผมอย่าลืมอย่าพลาดนะครับผมวันที่5พฤศจิกายนนี้นะครับจะมีงานทอดกฐินสามัคคีนะครับผมที่วัดนี้นะครับผมแล้วก็ปีใหม่นะครับก็วันที่
ค่ะ
10 ถึง 18 กุมภาพันธ์นะครับ2567นะครับจะมีงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับผมมาร่วมกันทำบุญนะครับ
ค่ะเดี๋ยวตามจิ๊บเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดไปกราบนมัสการหลวงพ่อพร้อมๆกันเลยค่ะไปเลยค่ะ
ครับผม ครับผมตามเลยครับ
อาตมาภาพขอเจริญพรสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพในนามพระอธิการละไมสันตจิตโต เป็นเจ้าอาวาสวัดเขาน้ำซับสิทธิวนาราม ในวันที่ 5 พฤศจิกายนจะมีการทอดกฐิน แต่การเริ่มงานนั้นก็เป็นวันที่ 4 ในวันที่ 4 เวลาประมาณ 18 นาฬิกาจะมีการเจริญพระพุทธมนต์ฉลององค์กฐิน ในวันที่ 5 พฤศจิกายน เวลา 13:30 น.จะเป็นพิธีถวายผ้ากฐิน ซึ่งมีบริษัทไทยโตไกคาร์บอนโปรดักต์จำกัดพร้อมด้วยท่านบุญเลิศน้อมศิลป์ที่ปรึกษาคณะบริหารเทศบาลนครแหลมฉบังพร้อมท่านนายกจินดาถนอมรอดให้การอุปการะ ในการทอดกฐินสามัคคีวัดเขาน้ำซับแห่งนี้ และพร้อมด้วยชุมชนบ้านเขาน้ำซับชุมชนบ้านชากยายจีน ชุมชนบ้านตลาดอ่าวอุดม ที่จะมาร่วมกันในงานทอดกฐินนี้เพื่อสมทบทุนบูรณะอุโบสถคือทาสีอุโบสถเพราะว่าจะทำการฝังลูกนิมิตในปีพ.ศ. 2567 ในปีพ.ศ. 2567 นี้ก็เริ่มงานตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 จนถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์นั้นในเวลาประมาณ 18:30 น.ก็ช่วงหัวค่ำจะมีพิธีตัดลูกนิมิตลูกเอก เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย ที่จะมาร่วมศรัทธา ในงานบุญงานกุศล ในการปิดทองฝังลูกมิตรในครั้งนี้ที่วัดเขาน้ำซับสิทธิวนาราม เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายในผู้อุปถัมภกในพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้น ในการที่เราจะต้องฝังลูกนิมิตคือทำให้ลูกนิมิตเกิดขึ้น ในสมัยครั้งพุทธกาลนั้น การที่อุโบสถจะบวชพระได้เราจะต้องมีเขตวิสุงคามสีมาเป็นนิมิตหมาย การที่เราจะฝังลูกนิมิตหมายนี้เราก็จะขออนุญาต ตามขั้นตอน เพราะว่าในสมัยครั้งพุทธกาลนั้นเราจะต้องไปขออนุญาตกับพระมหากษัตริย์แว่นแคว้นต่างๆแต่ในปัจจุบันนี้เรียกว่าประเทศคือเราประเทศไทย เพราะฉะนั้นการขอวิสุงคามสีมา เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะต้องฝังลูกนิมิตเพื่อเป็นนิมิตหมายเขตอันมีนิมิตหมาย ในการที่จะกุลบุตรทั้งหลายจะเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา แต่ถ้าเราไม่ทำลูกนิมิตหมายไม่ทำพิธีฝังลูกนิมิตเราก็ไม่สามารถที่จะบวชอุปสมบทกับกุลบุตรได้ เพราะฉะนั้น ทางอาตมาภาพในนามพระอธิการละไม พร้อมด้วยคณะกรรมการ วัดเขาน้ำซับสิทธิวนารามและญาติโยม บ้านชุมชนเขาน้ำซับชุมชนบ้านชากยายจีนชุมชนบ้านตลาดอ่าวอุดม ที่จะมาร่วมกันงานพิธีมหกรรม ในการฝังลูกนิมิตเพื่อให้อุโบสถเราจะได้ใช้ได้ ในการบวชกุลบุตรตามนิมิตหมายตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาล จนถึงปัจจุบัน เพราะฉะนั้นการขอ วิสุงคามสีมาเราขอตามขั้นตอน ตั้งแต่อาณาจักรฝ่ายบ้านเมืองอาณาจักรฝ่ายคณะสงฆ์ ตลอดถึง ผู้ ที่ว่าการอำเภอ ไปตลอดถึงผู้ว่าราชการจังหวัด และสำนักงานพุทธประจำจังหวัดจนถึงสำนักงานพุทธ ประจำพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็ได้ส่งเรื่องกลับไปที่สำนักเลขาราชวัง ตามขั้นตอนในการขอวิสุงคามสีมา ซึ่งในขณะนี้ปีนี้เราได้ทำปักเขตวิสุงคามสีมาเสร็จที่เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ จัดงานฝังลูกนิมิตคือเอาลูกนิมิตมาเป็นเขตเป็นนิมิตหมายเป็นเขตเป็นอาณาเขตในการ ประกอบกรรมเรียกว่ากรรมวาจา เพราะฉะนั้นกรรมวาจาหมายถึงว่าฝังลูกนิมิตแล้ว เราก็จะบวชพระได้คือเรียกว่าตามกรรมวิจกรรมตามกรรมวาจา เราจะมีเขตลูกนิมิตเป็นนิมิตหมายในการทำอุปสมบทในกุลบุตร ในการ บรรพชาอุปสมบทก็ดี ในเมื่อเราไม่ทำตามขั้นตอน เราก็ไม่สามารถจะบวชพระได้ เพราะฉะนั้นในทางพระพุทธศาสนานี้ซึ่งในปัจจุบันนี้การบวชพระเราจะต้องใช้พระสงฆ์ ซึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์และกรรมวาจาพร้อมด้วยพระอันดับ ในการทำพิธีกรรมวาจา สวดยัตติสนมมติเพื่อให้เป็นภิกษุตามพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นในทางวัด เขาน้ำซับสิทธิวนารามพร้อมด้วยอาตมาภาพในนามพระอธิการละไม สันตจิตโต ก็จะขออนุโมทนาญาติโยมทั้งหลายร่วมบุญร่วมกุศลในการ ทอดกฐินก่อนที่จะถึงงานฝังลูกนิมิต ก็ซึ่งมีบริษัทไทยโตไกคาร์บอนโปรดักต์จำกัด เป็นประธาน เพราะฉะนั้นบริษัทไทยโตไกคาร์บอนโปรดักต์จำกัดมาทอดกฐินที่วัดเขาน้ำซับสิทธิวนารามแห่งนี้ ก็เป็นเวลา 23 ปี เรียกว่าสองทศวรรษผ่านมาแล้ว เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายปีนี้ก็ขอร่วมกันเพื่อจะบูรณะทาสีอุโบสถ ให้เกิดความ สวยงามขึ้นอีกสักหน่อย เพื่อจะจัดงานพิธีงานฝังลูกนิมิตเป็นงานมหกรรม เพราะฉะนั้นงานมหกรรมนี่เจ้าอาวาสก็ไม่สามารถที่จะทำได้คนเดียว ก็ต้องอาศัยคณะสงฆ์อำเภอศรีราชา และคณะกรรมการของทางวัดร่วมกันจัดในงานพิธี งานมหกรรมฝังลูกนิมิตในครั้งนี้เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายมาร่วมในงานทำบุญฝังลูกนิมิต ก็จะมี ญาติโยมทำบุญแล้วก็จะมีผ้ายันเมตตาค้าขาย เรียกว่าอาชีพการค้าการขาย และก็มี ผ้ายันติดรถติดบ้าน เลยเมื่อโยมทำบุญก็มีตะกรุดเมตตามหานิยม นะ ส่วนตะกรุดเมตตามหานิยมนี้ก็ได้เรียกว่าอาตมาได้เรียนสายยัน สายพระ ศรีอริยเมตไตรเรียกว่าสายลับแล ยันจะไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือน เรียกว่าตำราในท้องตลาดไม่มีขาย เพราะฉะนั้น สายนี้ สายพระศรีอริยเมตไตรนี้คือญาติโยมทำบุญแล้วนำไปติดตัวแคล้วคลาดปลอดภัย ญาติโยมจะเดินทางไปใกล้ไกลก็เหนือล่องใต้ตะวันตกตะวันออกเกิดปวดหัวโตร้อนเพราะการเดินทางไกลไม่ได้เตรียมตัว เราอาจจะไม่ได้ติดยาหรืออาจจะลืมติดยาไป เราก็สามารถเอาตะกรุดนี้จุ่มน้ำกินไม่ว่าจะปวดหัวปวดท้อง ก็ให้ว่านะโมสามจบข้าพเจ้าปวดหัวจุดปวดท้องขออาราธนาตะกรุดนี้จุ่มน้ำกินขอให้ข้าพเจ้านี้ ได้หายปวดหัวปวดท้องนะหรือว่าญาติโยมมีเคราะห์มีกรรม อันใดก็แล้วแต่ไม่ต้องไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาที่ไหน ในเมื่อญาติโยมได้มาทำบุญแล้ว ก็ทางวัด ก็อาจจะมีของเป็นที่ระลึกคือตะกรุดเมตตามหานิยมนำติดตัวไปใช้ สามารถที่ไปอธิษฐานจิตแกว่งน้ำอาบเพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ทำได้ทุกวันทุกครั้งไป เพราะฉะนั้น ญาติโยมทั้งหลายผู้มีจิตศรัทธามาร่วมกันในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 นี้ ก็จะเป็นพิธีงานใหญ่งานมหกรรม เพราะฉะนั้นญาติโยมในท้องที่ก็ตามในเขตนครแหลมฉบังก็ตามหรือว่าในเขตอำเภอศรีราชาก็ตามในเขตจังหวัดชลบุรีก็ดี หรือว่าชาวกรุงเทพมหานครหรือว่าจะต่างจังหวัดก็เราสามารถจะแวะมาได้ เพราะฉะนั้น วัดเขาน้ำซับแห่งนี้อยู่ห่างจากสุขุมวิทประมาณ1 กิโลคือสุขุมวิทสายเก่า ถ้าเข้าผ่านเมืองอำเภอศรีราชา ถ้ามาจากมอเตอร์เวย์บายพาสที่จะลงไประยอง ก็เลี้ยวลงที่นครแหลมฉบัง นะ เพราะฉะนั้น อาตมาภาพคือ อยู่ทางทิศตะวันตกของ กลุ่มเครือ สหกรรม เครือสหพัฒน์ เครือสหพัฒน์อยู่ทางตะวันออกเขาน้ำซับจะอยู่มาทางทิศตะวันตกของ กลุ่มเครือสหพัฒน์ เรียกว่าก็อยู่ทางตะวันออกของ มหาลัยวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขตศรีราชาหรือว่าอ่าวอุดม หรือว่าเขตนครแหลมฉบังนี้วัดตั้งอยู่ใน ระยะนี้เรียกมีภูเขา เขานี้เรียกว่าเขาอุตพงศ์ ถ้าญาติโยมมาจากเมืองศรีราชาแล้วอยู่ระหว่างตรงข้าม กับ บริษัทสยามเคอรี่คือสะพานสุขุมวิทก็จะมีสี่แยก ในเมื่อ ลงจากเขามาแล้วก่อนจะถึง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก่อนจะถึงก็มีทางเลี้ยวขึ้นมาว่าวัดเขาน้ำซับสิทธิวนาราม นะแต่ถ้าโยมมาแหลมฉบังแล้ว มันเข้าได้หลายทางถ้ามาทางแหลมฉบังนะ สายแหลมฉบังใบพัดลงแหลมฉบังเข้าได้ทั้งที่ ถนน9 กิโล ถ้าลงมาแหลมฉบังก็มีทางชาติจีนก็มีทางเข้า หรือว่าญาติโยมไปที่หยุดลงไปที่นครแหลมฉบังหรือว่าไปสี่มุมเมืองแหลมฉบังแล้วก็กลับมาทางนี้ได้ทางสุขุมวิทสายเก่า ก็จะคือทางวัดเรามีทางเข้าหลายช่องทาง เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมบุญร่วมกุศลนี้เพื่อจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่ออนุเคราะห์ในพระพุทธศาสนาเพื่อพระอุปถัมภ์ในพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาเราจะอยู่ได้เราก็ได้อาศัยญาติโยมผู้อุปถัมภ์พกพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นพระสงฆ์เราผู้เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพื่อจรรโลงพระพุทธศาสนา ก็ขออำนวยอวยพรให้บรรดาญาติโยมทั้งหลาย ได้มาร่วมกันในพิธีงานมหกรรมฝังลูกนิมิตในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 ขอโอกาสณบัดนี้เพราะฉะนั้นอาตมาภาพขอให้บรรดาญาติโยมทั้งหลาย คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดถ้าไม่ผิดศีลผิดธรรมแล้วไซ จงเป็นผลสำเร็จทุกประการอาตมาภาพก็ขอ อนุโมทนาขอไว้เพียงเท่านี้
ครับท่านผู้ชมครับที่ชมรายการครับวันนี้ผมอยู่พระคุณเจ้าที่เมตตาปานีแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับพระอธิการละไมนะครับสัน
สันตจิตโต
ตะจิตโตนะครับซึ่งเป็นพระที่เมตตาปานีและอีกอย่างท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เพิ่มนะครับหลวงปู่เพิ่มที่เมตตาปานีแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับเอาละครับเดี๋ยวถามพระคุณเจ้าสักนิดหนึ่งว่าภายในวัดแห่งนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างที่พระคุณเจ้าและสาธุชนคนใจบุญจะร่วมบุญและนับถือนะครับสาธุพระคุณเจ้าครับมีอะไรที่เคารพนับถือที่สาธุชนคนกราบไหว้นะครับ
ก็มีที่ผ่านมาก็มี
ครับ
ผ้ายันเมตตาค้าขายพวกอาชีพค้าขาย
ครับครับ
แล้วก็ผ้ายันติดรถติดบ้าน
ครับผม
เดินทางไปไหนติดรถติดบ้านแคล้วคลาดปลอดภัย
ครับ ครับผม
ก็มีตะกรุดเมตตามหานิยมเราเดินทางไปไหน
ครับ ครับ
ปวดหัวตัวร้อนเราสามารถจะวาดนะโมแล้วขอรัตนตะกรุดนี้จุ่มน้ำกินข้าพเจ้าปวดหัวปวดท้องขอให้หายปวด
ครับผม
ถ้าเรามีเคราะห์มีกรรมเราสามารถจะเอาตะกรุดนี้วาดนะโมแล้วขออาราธนาตะกรุดนี้จุ่มน้ำอาบขอให้ข้าพเจ้านี้มีเคราะห์มีกรรมอะไรขอให้หาย
ครับ ครับ ครับผม ครับ
ให้หายจากเคราะห์กรรมภัยพิบัติทั้งปวง
ครับ ครับผม
อันตรายจากการขับขี่ยวดยานหรือว่าอันตรายจากพวกศัตรูหมู่มาร
ครับผม ครับ พระคุณเจ้า
หรือว่าอุบัติเหตุภัย
ครับผม พระคุณเจ้าครับจะกราบเรียนนิดนึงพระที่อยู่ด้านหลังพระคุณเจ้าในอุโบสถนี้เขาเรียกพระอะไรครับ
อ๋อพระปาง มารวิชัย
พางมารวิชัยนะครับ
ปางมารวิชัย
ครับ นี่แหละครับสาธุชนคนใจบุญนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับที่ชมรายการอยู่ขณะนี้นะครับวัดนี้เป็นวัดที่พระคุณเจ้าที่เมตตาปานีจะมีงานผูกพัดสีมานะครับงานตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับขอเชิญสาธุชนคนใจบุญนะครับมาร่วมบุญงานผูกพัดสีมานะครับเอาละครับรายการดีๆมีสาระประโยชน์มากมายวันนี้ผมสกลเดชนะก็ขอเชิญสาธุชนคนใจบุญนะทหารตำรวจข้าราชการพ่อค้าแม่ค้าประชาชนหรือเจ้าของบริษัทนะติดต่อเบอร์พระคุณเจ้านะครับพระคุณเจ้ามีของดีที่จะให้แก่สาธุชนคนใจบุญที่เมตตาปราณีนะครับวันนี้ผมสกลเดชต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เจริญพร